แล้วก็พี่อยู่
มาครับ
ถ่ายวิดีโอครับผม
มาครับผม สวัสดีครับ ผมแจ็คแปมโพ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเข้ากับตู่พบประชาชน
ที่น้องไม่อยากกินมากกว่านี้ครับ อากาศเย็นพอดีนะครับ เรามี
ครับครับครับผม
ลีโอนะครับ
ครับ
ตอนนี้ไปแล้ว14ขวดใช่ไหมครับ
สามลังแล้วครับ
สามลังนะครับ เราก็จะมี
เราไม่ต้องโชว์แบรนด์ค่ะ เดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่เข้านะคะ
อ๋อโอเคนะครับ
แล้วช่วงนี้ประเทศไทยเป็นไงบ้างครับ
ไม่อยากพูดเลยครับเพราะมันถ้าเกิดพูดไปมันก็เข้าตัวเองเนาะ
อ๋อครับครับ
ก็อากาศตอนนี้ก่อนนะครับบรรยากาศก็กำลังดีนะครับ ก็คือภูเขาล้อมรอบนะครับ ถ้าเกิดใครมาตอนนี้นะครับ ครัวลุงพรนะครับ
สวนสวน
สวนลุงพรนะครับ ก็อากาศดีนะครับ
สวนลุงพรแล้วมีสวนลุงตู่ไหมครับ
สวนลุงตู่น่าจะยังไม่เปิดนะครับ สวนลุงพรมานะครับก็คือกางเต็นท์ได้สบายนะครับค่าเต็นท์ก็ประมาณ 50 บาทนะครับต่อเต็นท์นะครับ
ครับครับ
เครื่องดื่มก็ซื้อเข้ามาเองก็ได้นะครับ
ครับ
เขาสองข้าง
ครับผม
ขนาบกัน
มีน้ำไหมครับ
อบอุ่นมากครับ
มีน้ำเล่นไหมครับ
มีน้ำตกนะครับเป็นคลองน้ำตก
ครับผม ครับ
นะครับอุปกรณ์เครื่องใช้ครบนะครับ มีระบบไฟ
ครับผม
อำนวยความสะดวกได้ดีนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ดีอ่ะ คือมาถ่ายตอนเมาอ่ะ ถ้ากูไปเซ็นกูเซ็นนี่กูดี
แจ๋ว
อย่าไม่เอาถ้ากูไปเซ็น